บักยาง
แม่ไม่รู้อยากอ่ะ แม่
ยางกำลังแก่ แต่แก่ยังบ่แฮง
ว้าว ดอกนี้สวยมากเลยเนี่ย
อิหยัง ยังบ่เห็น มีหน่วยหนึ่งนี่ พ่อต้อยบักยาง ยางป่า นี่ลูก ไปเก็บ เอา ระวัง ระวัง ค่อยๆ ลูก
แก้มเห็นไหมพี่
มันก็สุก คนมาเก็บหลายๆ จ้ะ เหลือเขาเก็บ นี่ ไม่สุกหน่อยๆ อันนั้นมาเอาลูก
พอดีมันจะเหลืองนิดนึงก็ตรงนี้มันเขียว
พ่ออยู่ข้างต้นนี้เด้อพ่อ หากินหาอย่างในป่า วันนี้เขาสิบ่เห็นตัวจังเหลือ อ๋อ เรามาเอาลูก โอ้ย
ว่าใส่ถุง
ง่ายๆ จ้ะ
ใส่อะไรแล้วเดี๋ยวเขาบอก
โอ้ มันขามมาสิ
มันข้าวเครือมันกินอะไรแล้ว
เออนะ
ปีหน้ามันสิขึ้นกก
เออ หน่วยหนึ่ง กำลังเหลืองๆ หน่วยใหญ่หน่วยน้อย หลายจ้ะ บักยาง มาครั้งก่อนนี่ยังบ่สุก มาครั้งนี้สุก เออ แบบ
แต่ยาง
แต่ยางเก็บใส่ถุงลูก
เอามาให้ยางแม่
เอาไปกิน
เอาไปกิน มันยังมียางอยู่ข้างในนำแดงเนี่ย
ครับ
มันกินได้บ่ดี ว้าย ให้ลูกเขาไปเอง
ไปเก็บเลย
ไปสดๆ
เออ นั่นน่ะ
นี่ ระวัง เวลาก้มนะ ระวังเบิ่งไม้นำลูก
เขียนแบบที่จริงเขียนแบบ
พ่อต้นนั่นล่ะเป็นคนสอย
โอ้ย มันเบนใส่หัวคนเว้ย
เอาถุงมาติล่ะลูก เอาถอยออกมา ถอยออกมา มันสิถืกหัวอีก
อุ้ย ปกอยู่ ได้ละ มันหล่นเนาะ
จ้ะ
เอา ห่วย โอ้
เก็บ เขาสิเก็บ เฮาก็เก็บ มันอยู่ในป่า ไผเก็บกินก็ได้จ้ะ นี่ มันเหิมละ ปิดเอา
มีดีแด้ลูกหนึ่ง มา ลูกหนึ่ง แม่
ยามก็เป็นเครืออยู่จังซี่ล่ะนี่ เครือยาง
ใหญ่ มันหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
เอาไปต้มใส่
บักยางไง
มันโดน
หน่วยใหญ่จัง อ่ะ ลูกอ่ะ
แม่ลูกหนึ่งใส่
อันนี้อยู่ต่ำๆ บักยางอยู่ต่ำๆ หน่อย ปีกายน่ะเป็นดกดกจ้ะ ปีนี้บ่ดกปานใด ปีกายมานี่เหลืองอร่าม เก็บได้มีแต่หน่วยใหญ่ปีกายนี่ จ้ะ อีกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเก็บ จะไปหาเก็บตรงนั้นอีก จ้ะ อู้ หน่วยใหญ่ๆ จ้ะ มือแดงมือดำนะ ลูกนะ
แต่มันแข็งแรงบ่แม่
ครับ
แข็งแรงบ่พ่อต้น
ครับ
แข็งแรง ระวัง ผู้หนึ่งต่อยหักก็เจ็บเนาะ อันไหนเจ็บ อุ้ย สีสันแบบงามจ้ะ งามตาแฮง รสชาติกรอบเปรี้ยวๆ หวานๆ มีหน่วยหนึ่งครับ
ผมชอบกินถ้ามาบิดต้นไหน
สีงามงามนนมึงจ้ะ
ถ้ามา แม่สียังแม่ มึงที่หลังที่สมสีแบบน้ำ
เออคุณนะ
แม่มา
ยางมันออก
ได้เลยนะครับเนาะ
ครับได้แล้วครับ
น้องก็จะไปกับป้าไปหาพ่อกับแม่ ต้น
อันนั้นนะ
แม่ แม่คนไหนนึง
เบิ่งเนื้อมัน
แม่จะกินบ่
กินมึงบ่
แม่มันหวานบ่
เนื้อบ่ยาง เป็นจังได
แม่ แม่มันขาด
เป็นรสชาติจังได
เปรี้ยว
หวานบ่
เอาแต่ว่าเม็ด
เอาเม็ดออก ดูดเอาน้ำหวานมันแล้วก็เม็ดออก แซ่บบ่ ไปเก็บต่อฮะ
เอาอีก หวาน เอาแม่มันหวาน
หวานอยู่เก็บซะก่อนอ่ำ
มันหวานนะ
เดี๋ยวแม่จะเอาหน่วยสุกให้กินอะ เอาใส่ถุงซะก่อน เก็บซะก่อน
แม่เก็บเอาใส่มือ
เก็บจ้ะ ไม่ใช่นะคุณสองหน่วย
หนึ่ง สองหน่วย คำนี้กำลังพอดีคำ
อุ้ยอยากกินนะเพื่อตอนดูน้ำหวาน
เออน้ำหวานก็ดูน้ำหวาน หน่อยก็ดี
นี่เนื้อมันจ้ะ
เนี่ยมันหนูกำลังจะกิน
แบบเป็นตะกิน ข้างในเป็นยาง
นี่บอก กินหน่วยใหญ่นะ
หวานบ่ตัวนี้
คุณคนเพิ่นก็เลือดเบิดในได้
แต่ว่ามีคนนะครับเนาะ
หวาน ผมเปรี้ยวนิดๆ อืม <laughs> มัน ตกลงเข้าไปใน
ต้องให้มันค้างคืนจักคืนหนึ่งให้มันลืมต้น แล้วก็กิน
หวานแน่ครับ
คุณ
หวานแต่เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวอมหวานค่ะว่า
แม่ เปรี้ยวอมหวาน
เขาเจ้าซอยลงแล้วเขาเจ้าบ่เห็น จะไปไหม พุดมาเลย เป็นไง
เปรี้ยวหรือหวาน
เงินพอ
ที่ฟังถึงมันบอก
เปรี้ยวหวาน
เดิน นี่แหนมสอดไปนี่นี่เห็นบ่เนี่ย
มันบ่ได้ ต้องไปทางถึงจะสิได้
แม่น้องครับมันหวานอ่ะ
ครับมันหวานนั่นเดี๋ยวมันเปรี้ยวหวานแซ่บอ่ะ
หวานมัน
ผลไม้ป่าลูก
ใส่เตี้ย อยากกินอ่ะแม่ครับอยากกินอีกเพิ่งพ่อเนี่ยพ่อบังบ้างบังเมื่อ
ได้หลายแน่เลย
เมื่อน่ะ
นี่ละ ต่อยแล้วนี่ก็เมื่อ
เมื่อไหร่
หาปู
พ่อแม่ตกเมื่อบ้าน
เออก็ต่อยแล้วเนี่ยก็เมื่อหาปู
อันนี้ตำๆจ้ะ
พ่อครับก็มาไกลบ่
เด็ดต้องเด็ดให้ออกเลย
ก็เดิน
อันมาสั่น
เข้ามาไกลบ่
ครับ อยู่แล้วนะ หน่วยงามครับ
แล้วครับคุณผู้ชมครับมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว
กำลังพอดีซ้ำนี่
คุณผู้ชมครับผมมาแล้วครับ
เป็นไรเติบแล้วจ้ะ
คุณผู้ชม
ไปแล้วมาเอา
วันนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าจะยังเก็บบ่เลย
เฮ้ยมาเอาหรอบ่ซุ่มมันโลนอยู่นี่
ครับ
โอ้โหยางเต็มมือเลย ยางเต็มมือเบิ่งแล้วครับ
เบิ่งอยู่น้ำดินคือ <laughs> นี่จ้ะ มันเกิดจากน้ำดิน
เกิดด้วยนะเครื่องมันตก
เครือมันตกใส่มันก็ไปหอนหันนะจ้ะบักยางอันนี้เครือบักยาง นี่ใบมันลักษณะใบ บักยางอันนี้กำลังเป็นดอกอีกแล้วจ้ะ
ซ้ำกัน กับผักกิ่วปลา เพราะว่าผู้ใดมากก่อนก็ได้ก่อน
นะครับคุณผู้ชมครับแล้วครับผมยังเก็บบ่แล้ว
เห็นเงิน
ไว้เติบ
หากิน ยางคือกัน
นี่เราจะบักยาง
โฮมนะเก็บได้ ตาโต๊ะบ่ไหวเพราะว่าคนหลาย
บักยางปางที่เราไปเก็บได้มื้อนี้เนาะ ได้ถุงหมดกระแรงหนึ่งจ้ะ ว่าอันเทให้เบิ่งซื่อๆนะจ้ะ อันนี้ลักษณะของใบบักยางเนาะ ยางป่า ค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นนี้เด้อค่ะ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ หน้านี่ก็เป็นหน้าบักยางป่า เฮาก็มาหาเก็บบักยางป่าจ้ะ มาเก็บอยู่ในป่าเนาะ เก็บได้หลายจ้ะ รสชาติก็สิเป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆ หวานๆ จ้ะ ออกเปรี้ยวหวานนิดนึง ก็มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่สมกันเนาะ ของอยู่ในป่า ไผมาเก็บก็ได้นะจ้ะ มันเฮามา มันเหลือเขาเก็บซ้ำนี่จ้ะ จ้า นี่นำป่านำดงเนาะ